ครับทีนี้มาดูอีกรูปแบบหนึ่งของมือคนที่ สามารถมีธุรกิจของตัวเองและก็ร่ำรวยได้นะครับ ตามมือตัวอย่างนี้ก็คือขีดจากมือจริงนะครับมือคนที่ประสบความสำเร็จด้านของธุรกิจการงาน เรียกว่ามีธุรกิจทำหลายอย่างนั่นแหละนะครับ ก็เส้นนี้ก็คือแนวเส้นชีวิตเส้นสมองก็จะแตกง่ามออกลักษณะแบบนี้ นะครับใครที่มีเส้นสมองแตกง่ามฉีกเข้าหาเนินอังคาร สูงนี่นะ มันจะเก่งในด้านของ การติดต่อ การทำบัญชีการพูดการแก้ไขปัญหา ในลักษณะของการทำงาน นะครับ และ นี่ก็คือเส้นหัวใจข้างบนนี้ค่อนข้างจะเป็นเส้นแข็งๆนะเส้นแข็งๆในมือเส้นใหญ่ๆด้วย ก็แตกเป็นสองเส้นแบบนี้ มีความกระตือรือร้นดีในการทำงาน ใจเส้นใจใหญ่ก็คือคนใจใหญ่ อารมณ์อารมณ์เข้าถึง กล้าพูดกล้าทำ อย่างนี้นะครับเส้นมันแข็งตรงไปตรงมา การตรงไปตรงมาในสิ่งที่เจ้าตัวคิดจะทำนะครับเส้นหัวใจ และเส้นวาสนาก็มีเส้นวาสนาที่ เห็นตามภาพนี้นะครับ ต้นเส้นมันจึงไม่เป็นเส้นหนึ่งเส้นเดียว มันจะแตกสาเหตุที่มันแตกออกเป็นง่ามลงข้างล่างนี่ นี่แหละคนที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้ เส้นมันจะต้องแตกลักษณะ แยกออกเหมือนรากแก้วนะมันคือการฝัง ฝังรากอย่างรากลงลึก ใน ตำแหน่งของ ส้นข้อมือนะครับ ตำแหน่งที่มันอยู่เนี่ย จะเป็น จุดที่ว่ามี บริษัทมีตึกเป็นอาคารอะไรอย่างเงี้ยเป็นของตัวเองได้ทำเป็ดเป็นบริษัทได้นะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้พี่น้องเอ้ยยังมีเส้นธุรกิจครับแล้วก็จะมีเส้นธุรกิจอีกเส้นหนึ่งนะฉีกมาอย่างนี้นะ ยังไม่หมดอีกพี่น้องเอ้ยยังมีอีก มีเส้นวาสนาอุปถัมภ์จากตัวนี้วิ่งเข้ามานี่ นี่พี่น้องเอ้ยจะเป็นเส้นลักษณะแบบนี้เส้นวาสนาจากเนินจันทร์เนินวิปริตนะวิ่งเข้ามาค้ำค้ำเส้นวาสนาที่เป็นตัวหลักตัวยืนอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เรียกว่าการทำงาน มันจะต้องเกี่ยวข้องกับ การต่างประเทศด้วย นะมีเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ คนทางไกลต่างประเทศอย่างนี้ แต่ยังไม่หมดอีกนะพี่น้องเอ้ยยังมีเส้นอาทิตย์สีสวยอีกเส้นหนึ่ง ก็คือจะมีเส้นจากจุดนี้เป็นเส้นอาทิตย์นั่นแหละ แต่เอียงมานิดนึงเราวิ่งขึ้นอย่างนี้นะ อ่าในมือจริงก็เป็นแบบนี้แหละอ้อลืมอีกอย่างหนึ่ง มันจะมีเส้นธุรกิจข้างบนนี้ด้วย อีกสองเส้นนะครับชัดๆแบบนี้พี่น้องเอ้ยนี่ ยังไม่หมดนะพี่น้องเอ้ยยังมีอีกยังมีอีกเส้นหนึ่งนะ ในมือคนนี้นี่เส้นเยอะมาอย่างนี้ เป็นวาสนาอีกตัวหนึ่งออกจากจุดนี้เข้ามาอีกไหม แต่ละเส้นเนี่ยมันชัดเจน มันมีน้ำหนักที่คมที่ชัดด้วย มือก็เต็มมือก็ใหญ่หนา นะถ้ามาแบบนี้ไม่รวยก็ให้มันรู้ไปพี่น้องเอ่ยเนี่ยมีเส้นทะเยอทะยานขึ้นเส้นทะเยอทะยานเนี่ยจะขึ้นบนเส้นสมองนะขึ้นบนเส้นสมอง อ่าอยู่ประมาณนี้แหละวิ่งเข้ามาประมาณนี้นะ ก็ดีอีกนะมีความทะเยอทะยานมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ ทำอะไรแล้วมีเป้าหมายนะ เนี่ยอย่างเส้นวาสนาตัวนี้ มาขึ้นคู่ขนานกับตัวนี้ นะ มันเป็นในลักษณะที่ว่า รุ่งเรืองนั่นแหละจุดพลิกจุดเปลี่ยนจุดที่ทำรุ่งเรืองเงินคนนี้ ไม่ได้มาแค่ทางเดียวเพราะทำธุรกิจรู้สึกว่ามันจะสามอย่างนี่แหละ ดูจากเส้นวาสนาของที่มีแยกปีขึ้นมาเป็นสามเส้นเลยเนี่ย นะเนี่ยก็เส้นหนึ่งตรงๆนี่ก็อีกเส้นหนึ่งนี่ก็อีกไป แยกมาอีกจุดนี้อีกจุดหนึ่ง แล้วนี่ก็สนับสนุนเข้ามาอีกใครมีแบบนี้นี่ รวยได้แน่ๆนะไม่ต้องห่วงแต่ว่าหายากอยู่ มือแบบนี้นะ ให้มันมีแค่ตัวนี้วิ่งเข้ามาค้ำแล้วก็มีเส้นนี้ขึ้น แล้วก็เส้นนี้มาแบบนี้เส้นนี้มาแบบนี้ เนี่ยมาแบบนี้เนี่ย แค่นี้แหละก็โอแล้วล่ะ นะก็โอแล้วแม้ว่าจะไม่มีเส้นนี้ก็ไม่เป็นไรจะไม่มีเส้นนี้ก็ไม่เป็นไร เมื่อตัวอย่างนี้ก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะดีเป็นนักธุรกิจรายใหม่ นะเป็นนักธุรกิจรายใหม่นะครับ นี่คือรูปแบบที่สองพี่น้องเอ้ย เนี่ยก็จะมีเส้นชีวิตเส้นสมอง เส้นหัวใจค่อนข้างยาวนะมือนี้ โดยเฉพาะเส้นในสมองกับเส้นหัวใจนี่ ยาวจะยาวไปไหนนี่แหละนะเข้าถึงนี่เลยนะ แล้วก็จะมีเส้นวาสนา เกิดจากตรงนี้อีกพี่น้องเอ้ย
The Miracles of Numerology and Palm Readings.
นะเกิดมาประมาณนี้ ยังไม่หมดพี่น้องเอ้ยยังมีเส้นวาสนาจากโซนนี้ วิ่งขึ้นมาหาตัวนี้อีกทีหนึ่ง ก็ยังไม่หมดอีกพี่น้องเอ้ยนี่ในมือจริงจะเป็นมี มีลักษณะทรงกลวยขึ้นตำแหน่งนี้ ขึ้นมาอีกอย่างนี้พี่น้องเอ้ยนะ นี่ในมือจริงจะเป็นแบบนี้ ยังไม่หมดพี่น้องเอ้ยยังเหลืออีกเส้น จะมีเส้นธุรกิจ ตัดขึ้นมาแบบนี้อีกพี่น้องเอ้ย เข้านี่ นะ แล้วก็จะมีเส้นอาทิตย์ยาวๆเกิดจากตัวนี้ลากขึ้นมานี่อีกพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวเส้นมันไม่เป็นแบบนี้มันเป็นประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนี่ย เส้นมาประมาณนี้เข้านี่เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เรียกว่าพึ่งตนเอง แล้วประสบความสำเร็จได้ รวยได้พี่น้องเอ้ย อ๋อยังไม่หมดอีกพี่น้องเอ้ยเส้นเส้นเนี้ย อ๋อยังไม่หมดพี่น้องเอ้ยมันจะมีเส้นอาทิตย์นี้ ฉีกมาแบบนี้อีกนะเข้ามาแบบนี้ เนี่ยมันมาทั้งเงินมันมาทั้งเกียรติ มันมาทั้งชื่อเสียงนะ ใครที่มีเส้นแบบนี้นะ เส้นอาทิตย์เกิดบนเส้นธุรกิจนี่เรียกว่า ถ้าทำการค้าการขายก็จะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงดีได้การยอมรับ ในธุรกิจที่ทำมีเครดิตดีนั่นแหละนะครับ แต่ไอ้เครดิตดีนี่นะ ถ้ามีเส้นหนี้สินเข้ามาละมันก็จะพา พาไปกับไอ้ชั่วเครดิตดีนี่แหละเหมือนกัน คือไอ้ในเส้นในมือจริงนะมันก็มีเยอะกว่านี้อีกนั่นแหละเพียงแต่ว่าเอาเส้นที่มัน เป็นประเด็นสำคัญชัดๆมาขีดให้ดู มันก็จะมีเส้นย่อยเส้นประกอบอีกอย่างนี้ก็มีเนี่ยนะมันจะตัดมาแบบนี้อีกเส้นหนึ่ง อืม วาสนาขึ้นที่เส้นชีวิต ชีวิตมุ่งมั่นชีวิตพึ่งตนเองความสามารถทักษะความรู้ นะของตัวเองแล้วจะประสบความสำเร็จตัวนี้ก็เงินเนี่ย จากความรับผิดชอบตัวนี้ก็ขึ้นบนเส้นสมองอีก รายได้การเงินมันก็ดีตัวนี้เข้ามาอีก นะก็ได้ตัวนี้เข้ามาอีกเนี่ย เส้นเครดิตเส้นสำคัญนี่นะครับ มือนี้ก็เลยเป็นต้นทุนที่ ประสบความสำเร็จในด้านของ ธุรกิจ การงาน อยู่ในระดับหลักร้อยล้านขึ้นนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งที่อยู่ก่อนอยู่ก่อนมือนี้นี่ นะก็เหมือนกัน นะครับ ก็เหมือนกันหลักร้อยล้านขึ้นหมดทุกนั้นนะ เพียงแต่ว่ามือนี้เนี่ยมันอาจจะต้องเหนื่อยเยอะหน่อยนะ เพราะมันขึ้นที่เส้นชีวิตของตัวเอง ไม่มีเส้นจากเนินจันทร์เข้าไปสนับสนุนนะนะ เออจะทำอะไรเนี่ยเรียกว่ามันต้องแอคทีฟต้องมีพลังเยอะหน่อย พอหรือมันมีเส้นนี้ด้วยมีมีเส้น นี้ด้วยออกไปจากเส้นชีวิตด้วยเส้นนี้นะทะเยอทะยานเนี่ยนะมีเหมือนกันนะครับในมือนี้ นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับใน อี พี ที่สองที่ทำลงหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ถือว่าเป็นรูปแบบที่สี่ นะเป็นรูปแบบที่สี่นะครับ ของมือที่มีลักษณะ มีต้นทุน ความร่ำรวย นะจากธุรกิจของตนเองนะครับ
Okay. Yeah.